ทางมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย นำโดยคุณหมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน และทีมจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมจากทั่วประเทศ ได้มาร่วมกันบำเพ็ญทำความดี ถวายให้กับพ่อหลวงของแผ่นดิน รัชกาลที่ เก้า ณ ท้องสนามหลวง โดยในครั้งนี้ถือว่าเป็นรอบที่สองแล้วในแต่ละเครือข่าย ที่ได้บำเพ็ญบุญณท้องสนามหลวงร่วมกับชาวกองทัพธรรม ซึ่งแพทย์วิถีธรรมจะรับภาระบุญในช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปจนถึงเวลาสองทุ่มโดยประมาณในแต่ละวัน ร่วมกับพุทธสถานต่างๆ ในการบำเพ็ญบุญ เพื่อแจกโรงบุญณท้องสนามหลวงในแต่ละวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งนี้เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่น้องจิตอาสาจากสวนป่านาบุญหนึ่ง และเครือข่ายเครือแหต่างๆจากในส่วนของภาคอีสาน
ครับ ค่ะ พี่เล็กมาร่วมบำเพ็ญบุญกุศลกี่วันแล้วคะ
ก็มาเมื่อวันที่ยี่สิบหกนะครับ มาถึงวันนี้ก็ประมาณยี่สิบวันครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ถึงวันที่สิบ สิบสองนะครับ อ่า อ่า
แล้วส่วนใหญ่พี่เล็กเอ่อรับภาระทำอะไรบ้างคะเออภาระหลักเนี่ย
ทำอะไรบ้างนะครับ เออถ้าเป็นช่วงเช้า ช่วงเช้าก็ไปแจกน้ำนะ ออกจากบ้านประมาณตีตีสี่ ถึงวันนี้ก็ประมาณตีสี่ครึ่งช่วงเช้าก็ออกไปแจกน้ำ
แจกน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น
ใช่ แจกน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นให้กับพี่น้องที่มานั่งรอเข้าไปสักการะพระบรมศพนะครับ ในช่วงเช้า พอหลังจากนั้นก็ประมาณทานอาหารครับประมาณสิบโมง
อืม
ส่วนช่วงบ่ายก็จะมาทำในครัว ก็มีหน้าที่หุงข้าวนะครับ หุงข้าวกับนึ่งมัน
ค่ะ
ในในส่วนตัวนะครับ ก็เนี่ยได้ได้ได้ฝึกการมีผัสสะนะครับ เพราะว่ามาที่เนี่ยจะมีผัสสะเยอะมากนะครับ เพราะว่าเรามีการรวมกลุ่มพี่น้อง พี่น้องของกลุ่มจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมก็ส่วนหนึ่งจากภาคต่างๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือร่วมกับพี่น้องชาวอโศกด้วยนะครับ ก็ได้มีการขัดเกลากันนะครับ ได้ฝึกวางอัตตาฝึกวางดีกันนั่นแหละ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือได้ฝึกความแข็งแกร่งของชีวิตนะครับ ได้ต่อสู้นะครับ เพราะว่าเราต้องอดหลับอดนอนเยอะหน่อยนึง ส่วนที่น่าประทับใจที่สุดก็คือพี่น้องที่มาเคารพสักการะพระบรมศพนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยตั้งจิตตั้งใจมาจริงๆนะครับ ตั้งจิตตั้งใจมาที่จะยังไงอะ ผมคิดว่าจิตวิญญาณอันนี้เป็นจิตวิญญาณที่ดี เพราะว่าไปถามหลายๆท่านนะครับ ที่นั่งรอน่ะ นั่งรอทุกท่านเลยเนี่ย บอกว่าไม่ท้อหรือนั่งรอวันหนึ่งประมาณสิบชั่วโมง บางท่านแปดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงเนี่ย เขาบอกว่าไม่ไม่เคยรู้สึกท้อนะก็รู้สึกมีความสุขที่ได้มานั่งรอนะครับ นั่งรอเพื่อจะเข้าไปสักการะเนี่ยเพราะคนก็เยอะนะครับ คนเยอะ อันนี้ก็รู้สึกประทับใจครับ
ค่ะ บางท่านเคยบอกว่าข้ามวันก็จะรอนะคะ
ใช่ใช่นั้นคิดดูว่าจิตใจเขาเป็นอย่างนั้นเลยนะคนที่มาเนี่ย มันก็เพิ่มกำลังใจให้เราไงพอเขารู้สึกอย่างนั้นเราก็หายเหนื่อยอ่ะนะเพราะเราไปแจกน้ำแจกอะไรเราได้พูดคุยเนี่ยเรารู้สึกว่าเขามาไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ว่ามาเพราะว่าโดนบังคับมานะครับแต่เขามาเพราะว่า เขาระลึกถึงคุณงามความดีของในหลวงอะใช่ไหมเขาระลึกถึงคุณงามความดีเพราะว่าเขาเป็นคนดีไงเขาก็เลยระลึกถึงคุณงามความดีผู้อื่นเขาก็อยากจะมาสักการะมาเสียสละ
ค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณพี่เล็กมากนะคะสาธุค่ะ
สาธุครับ
ค่ะเจริญธรรมค่ะพี่
เอาจะ
มากี่ครั้ง เอ่อ
เป็นรอบครั้งที่
มาครั้งรอบที่สอง
ค่ะ
ครั้งละกี่วันก็ไม่รู้ รู้สึกว่านานเกินหนึ่งสัปดาห์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยหน้าที่หลักแต่ละวันนี้ทำอะไรบ้างคะ
หน้าที่หลักก็คือมาช่วยตักอาหาร แล้วก็เติมน้ำคลอโรฟิลล์สดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปช่วยเสิร์ฟบ้าง ถ้าเกิดว่าไม่ทัน
ค่ะ อือฮึ
ก็คือเต็นท์กอและเต็นท์ขอที่พวกเรากองทัพธรรมและแพทย์ธรรมรับผิดชอบอะค่ะ เราก็ต้องดูแลเขาก่อน ถ้าตรงนั้นเต็มแล้วเราก็ได้พักบ้างค่ะ
งั้นก็จากในส่วนของตักอาหารแจกทั้งเข้าไปให้บริการด้วยจะได้พบกับทั้งแขกนะคะของพระราชา
ใช่ค่ะ
โดยภาพรวมองค์รวมทั้งหมดเนี่ยติ๊กมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ติ๊กประทับใจที่เขาสามารถที่จะนั่ง นั่งอย่างมีความผาสุกของเขาอะนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำจิตทำใจยังไง แต่เท่าที่เราสอบถามเขาก็บอกว่าอดทนได้ อดทนได้ ซาบซึ้งค่ะที่เขา เขามากราบสักการะความดีของในหลวง เขามีความอดทน ความมานะพยายาม บางคนก็สุขภาพไม่ ไม่ได้ ว่า นี่เลยนะ ไม่ได้ว่าเป็นคนแข็งแรงนะ เอายาพกยามาเป็นหอบๆ เขาก็เขาก็ภาคเพียรที่จะมา
อืม
เราก็ซาบซึ้งในน้ำใจของเขามากอะค่ะ เราในส่วนที่ดูแล ดูแลแขกของพระรา พระราชานะ เราก็
ค่ะ
เราก็ต้อง เหมือนกับว่าเขาเป็นแขกมาบ้านเราอะ เราเป็น เรามาอยู่เหมือนเราเป็นเจ้าบ้านไปแล้ว
อืม
เราก็ดูแลคนที่มาบ้านเราอย่าง อย่าง อย่าง ดีที่สุดอะค่ะ
อืมสมเกียรติพระองค์ท่านที่สุด
สมเกียรติพระองค์ท่านด้วยอะค่ะ
อ่างี้ในส่วนของส่วนตัวล่ะคะประโยชน์ที่ติ๊กได้จากการได้มาบำเพ็ญบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ณสนามหลวงแห่งนี้ค่ะ
โอ้ ประโยชน์ที่ติ๊กได้เยอะมากเลยในแต่ละวันที่ก็จะต้องเจอกับทั้ง ทั้งคนแล้วก็เพื่อนร่วมงาน
ค่ะ
ก็เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจเยอะมาก เรายังมีอัตตาเยอะมาก เราจะได้เรียนรู้ตัวอัตตาของเราว่ามันยังเหลืออะไรอยู่บ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่มันลดน้อยลง บางทีเราก็เจอคน เออ เจอคนพูดแบบนี้เราไม่โกรธแล้วนะเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็ได้ แต่บางทีก็ยัง อืม อยู่นิดนึง เออ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมามากพยายามสำรวมกายวาจาใจให้ได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าได้ประโยชน์อย่างมากนะคะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเนี่ย เราไม่มีโอกาสที่จะได้ ได้เรียนรู้จิตวิญญาณเราได้เยอะขนาดนี้อะค่ะภาษาเยอะขนาดนี้นี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
<chuckles>
คือเป็นสิ่งที่ทุกคนควรได้มาบำเพ็ญบุญกุศลที่นี่
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ถ้าเกิดใครมีไม่มีภาระอะไรหนักหนาสาหัสสากันมากมายก็ควรจะเสียสละเวลามาศึกษาเรียนรู้องค์ประกอบตรงนี้ค่ะ เราเราคิดว่ามันมันยอดเยี่ยมที่สุดเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณติ๊กมากนะคะเจริญธรรมค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ก็มาช่วยเป็นกำลังเสริม ตามกำลังที่เราพอจะทำกันได้ ไม่ได้นับว่ากี่วันแต่รู้ว่าทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะ เราก็ได้เก็บพลังได้เห็นคนดีๆจากทั่วประเทศนะคะ หลายกลุ่มหลายวัยมีตั้งแต่เด็กน้อยเด็กเล็กเด็กใหญ่เด็กโต ผู้ใหญ่ผู้ป่วย ก็ยังมาร่วมกิจกรรม แต่ละคนไม่รู้หรอกว่ามาแล้วจะได้ทำอะไรบ้าง แต่เมื่อมาเห็นคนดีๆ รวมตัวกัน ก็เป็นพลัง ให้ได้อยากทำสิ่งดีๆ ก็อิ่มเอิบเบิกบานนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำงานกันตั้งแต่ตีสี่ยันสามทุ่ม ร่างกายของเราก็ยังแข็งแรง ก็มาเพื่อที่จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนได้มาทำความดีร่วมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า เพิ่มเสริมได้ไหมในส่วนธรรมะนะคะ หรือประโยชน์ที่ได้จากของขวัญเองที่ได้นำคำสอนของพ่อมาใช้
ก็พ่อหลวงบอกว่าบ้านเมืองของเรามีบุคคลหลายแบบนะคะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีรวมกันอยู่ หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องหาคนดีมาทำประโยชน์มาเป็นผู้นำให้ประเทศชาติบ้านเมือง การที่เรามารวมตัวกันอย่างนี้ ส่วนหนึ่งก็เราก็จะได้คัดสรรคนดีๆอะค่ะ คนดีๆได้มาเจอหน้ากัน วันหนึ่งเมื่อบ้านเมืองเกิดสถานการณ์อะไรก็เชื่อว่าคนดีๆเหล่านี้แหละค่ะ มารวมตัวกันเป็นสถานการณ์เหมือนการซ้อมอะค่ะ ซ้อมให้คนดีได้มาเจอกัน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จะเห็นได้ว่าการรวบรวมและการบำเพ็ญของทางจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนั้น ถือว่าเราได้ทำทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านไปพร้อมๆกัน ซึ่งพี่น้องจิตอาสาของทางส่วนของภาคอีสาน หรือทางสวนป่านาบุญหนึ่งนั้น จะรับภาระบุญอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ